ติดวัดระฆังท่านผู้ชมนี่ผมติดวัดระฆังตอกตัดท่านผู้ชม นี่ยงวิจารณ์เจรไน ออกแบบแม่พิมพ์ พระอุโบสถท่านผู้ชม วัดระฆัง โดยแท้จริง ยงวิจารณ์ จิรนัย ออกแบบแม่พิมพ์ พระอุโบสถ วัดระฆัง โดยแท้จริงตอกตัดท่านผู้ชม รอยตอก ถ่ายให้ท่านผู้ชมชมนี่ ตอกตัด ถ่ายให้ท่านผู้ชมชมนี่ เส้นมะขพิมพ์ นี่รอยตอกตัดท่านผู้ชม นี่รอยตอกปาดท่านผู้ชม รอยตอกปาด ถ่ายให้ท่านผู้ชมชมนี่รอยตอกปาด เนื้อหนึกนุ่ม สาย Jamlong ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่งนี่ผสมเนื้อหนึกนุ่ม ตอกตัด ถ่ายให้ท่านผู้ชมชม นี่วัดระฆัง โดยแท้จริง ยงวิจารณ์ กิรนัย ออกแบบแม่พิมพ์ <coughs> วัดระฆัง พื้นที่ด้านขวา จะเยอะกว่าด้านซ้าย เส้นประกับพิมพ์ คมชัด ฐานชั้นแรก เข่าซ้ายจะสูงกว่าเข่าขวา ฐานชั้นแรกทางซ้ายจะต่ำกว่าทางขวา ฐานสิงเอียงไปซ้ายอย่างชัดเจน สามฐานใหญ่จะยุบตรงกลางเล็กน้อย มีติ่งด้วยท่านผู้ชม ทางด้านขวาขององค์พระที่มีติ่ง เสียง ถ่ายให้ท่านผู้ชมชม สนใจติดต่อได้ สาย Jamlong ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่งนี่ของแท้ท่านผู้ชม จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ